EP ที่ 20 แถวที่ 29 นะคะ ถักเสื้อโครเชต์ลายแม่นายนกยูงนะคะ พลิกงานกลับ อันนี้ขึ้นโซ่3มาไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เดิมเราจะถัก พอหนึ่งคอสองครั้งรวบพร้อมกันนะคะ แต่แถวนี้เราไม่ถักเราจะปิดด้วยการถัก5หลัก พอหนึ่งคอ5หลักธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าแถวนี้เราต้องไปเชื่อมต่อใต้วงแขน ใส่กับชิ้นงานอีกด้านหลังนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ครบ5หลักแล้วก็โซ่7โซ่7อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ โซ่3มาก่อนค่ะ โซ่3มาก่อน แล้วก็มาเอ็กลงในห่วงโซ่3ค่อยขึ้นโซ่7 2 3 4 5 6 7 แล้วก็มาเอ็กลงในห่วงโซ่3อันนี้โซ่7ตรงนี้เราจะขึ้นลายตรงนี้นะคะ โซ่3โซ่3มาแล้วก็ถัก5หลักลงในหลักที่3อันนี้ก็จะเข้าลายปกติแล้วนะคะ 3 4 5 1 2 3 4แถวนี้ก็จะยังเหลือพัดหนึ่งพัดนะคะ จบช่วงลาย เอ็กลงในหลักที่3 1 2 3 4 ตรงนี้ก็ถักปกติเหมือนที่ผ่านมาเลยนะคะ ถักตามลายมันมาเลย แล้วเดี๋ยวไปจบแถวด้วยกันนะคะ ถักไปตามลายได้เลยค่ะ 3 4 5 โซ่3แล้วก็มาเอ็กลงตรงนี้แล้วก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7แบบนี้เลย 1 2 3 5หลักลงในหลักที่3 3 4 5 1 2 3 4โอเค แล้วก็ถักไปค่ะ จบแถวนะคะ โซ่3มาก่อน แล้วก็ X ลงในโซ่3 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7โซ่7แล้วก็มา X ลงในห่วงโซ่3ถัดมา โซ่3อีก แล้วก็ถัก5หลักลงในช่องโซ่2ตรงนี้ 3 4 5โซ่1แล้วก็ขอบของ เขาก็ขึ้นมาให้ได้ แล้วก็โซ่4นะคะทีนี้เราจะถัก ห่วง โซ่5ห่วงนะคะ เพื่อจะไปเชื่อมต่อใส่ชิ้นงานอีก ด้านหลังนะคะ โซ่4ขึ้นมาก็ทำเป็นห่วง แบบนี้ โซ่4จะทำตั้งแต่เฉพาะใน ดึงขึ้นมาให้มันยาวๆหน่อยได้ เฉพาะห่วงแรกกับห่วงสุดท้ายนะคะที่เหลือก็โซ่3แล้วก็ถักเป็นห่วง 1 2 3 1 2 3 4ห่วงสุดท้ายห่วงที่5โซ่4นะคะ1 1 2 3 4โซ่1พอจบแถวที่29แล้วก็เราก็เลื่อนชิ้นงานมาก่อนนะคะ เอา marker มา mark ไว้ว่าจุดนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ mark ไว้ แล้วก็ชิ้นงานที่2คือชิ้นงานหลังหรือด้านหน้าก็ได้ แล้วก็ให้อยู่ในแถวที่28นะคะเพราะว่าเราถักอยู่ตอนนี้เป็นแถวที่29เลยเราก็จะมาใส่กันเลยนะคะมาเชื่อมต่อกันเลย ก็จิบมา ให้อยู่ตรงนี้เหมือนกัน พันหัวเข็มก่อนนะคะ เราขึ้น5หลักเลยนะ 1 2 3 3 4 5 โซ่3แล้วก็มา X ลงในห่วงโซ่5ขึ้นโซ่7 1 2 3 4 5 6 7เราก็จะต่อลายเลยเข้ากัน โซ่3แล้วก็1 2 3มาถัก5หลักลงในหลักที่3 2 3 4 5 1 2 3 4แล้วก็มา X ลงในหลักที่3ตรงนี้ก็จะยังเหลือพัดเดียวพัดสุดท้าย พอจบพัดนี้แล้วก็ถักไปให้ถึงชิ้นงานด้านนั้นนะคะ จนจบแถวนี้ของชิ้นงานที่2นะคะ ชิ้นงานด้านหลัง หรือจะทำเป็นด้านหน้าก็ได้เท่ากัน เพราะว่าด้านหน้าด้านหลังเท่ากันนะคะ ถักเหมือนกันเลย 1 2 3 4ถักไปค่ะ แล้วเดี๋ยวบัวมาพาเชื่อมต่อด้านอีกด้าน 3 4 5 โซ่3 X ลงในห่วงโซ่3แล้วก็ขึ้นโซ่7เลยนะคะ ตามลายเลยค่ะ จบแถว29ข้างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนไหมที่เราถักมาตรงนี้ก็ตัดได้เลย ตัดสียาวๆไว้หน่อย เผื่อเราจะได้เก็บด้านล่างตรงนี้ ก็ดึงออกมา ปล่อยไว้ตรงนี้เลย นี่ปล่อยไว้นี่เลย แล้วเราค่อยมาเก็บโซ่3มาเนาะ โซ่3มา แล้วก็ตรงนี้ X ลงตรงนี้นะคะ X ลงห่วงนี้ โซ่สามมาแล้วก็ X ลงห่วงตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด X ลงในห่วงถัดมา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาถักห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เสร็จแล้วก็ถักโซ่สี่ อ๋อ ข้างๆ เหลือตัวนี้ อ๋อ ไม่ได้ถัก ขึ้นก่อนก็ได้ โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม เกี่ยวเอาหลักข้างๆ ขึ้นมา แล้วก็ค่อยไปโซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็ม แล้วก็วกมาถักห่วงโซ่นะคะ ถักห่วงโซ่ แล้วก็ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ห่วงที่สาม หนึ่ง สอง สาม ห่วงที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห่วงที่หนึ่งกับห่วงที่สี่ สี่โซ่ โซ่สี่นะคะ แล้วก็ X เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตรวจชิ้นงานตรงที่เราจะเชื่อมต่อนะคะ ว่ามันบิดหรือไม่บิด ก็เอามาเทียบกันแบบนี้ แล้วก็หยิบสองชิ้นงานมาประกบกันแบบนี้นะคะ ประกบกันแบบนี้ แล้วก็ถอยอันนี้มาหน่อยหนึ่ง ถอยอันนี้มาหน่อยหนึ่ง แล้วก็หยิบมาตรงนี้ กดมาร์กเกอร์ออกไว้ก่อน ดึงมา แล้วก็มาเชื่อมต่อเลยนะคะ เชื่อมต่อใส่ข้างอันนี้เลย เกี่ยวเอาตรงนี้เลย ดึงผ่านมา แล้วก็เลื่อนโซ่เข้ามาอยู่กึ่งกลาง เราจะขึ้น ต้นอยู่นี้ อยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง หลักที่สาม แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ขึ้นโซ่สาม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถักลงไปอีก ห้าหลักใช่ไหม ห้าหลักก็ถักสามหลัก อีกสองหลักค่อยมาถักตื่มอีกตอนจบแถวนะคะ อันนี้ขึ้นต้นแถว โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็มาถักเก้าหลักไปตามลายปกติเลยนะคะ ขึ้นแถวที่ 30 เนาะ ขึ้นแถวที่ 30 สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็มาถักลงห้าหลักลงในหลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สาม ชอบพูดผิด สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่มาแล้วก็มาเอ็กลงในตรงนี้ หลักที่หนึ่งของพัดที่พัดสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ห้า อันนี้ถักลายปกติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ็กลงในหลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ็กลงในหลักที่สี่ เว้นหลักที่สาม แล้วก็ขึ้นโซ่ห้าอีกทั้งหมดได้สามห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ็กลงในหลักที่ห้า แล้วก็โซ่สี่ เพื่อจะไปลายต่อไปนะคะ ลายต่อไปก็ถักปกติเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ชิ้นงานของเรา จุดเริ่มต้นก็เอามาร์กเกอร์มาติดใส่ไว้ ตรงนี้ นี่คือจุดเริ่มต้น โอเค เก้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค ครบ ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการเชื่อมต่อใต้วงแขน อันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาถักอีกที ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ลอง เอา marker เนี่ยเอา marker สองชิ้น สองอัน เอา marker สองอันแล้วก็มา ร้อยตรงนี้แล้วก็ร้อยตรงนี้ให้มันเชื่อมต่อกันไว้เป็นแบบหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ค่อย เอาไปสวม ศีรษะดูว่า พอดีกับรอบอกของเราไหมนะคะ ถ้าไม่พอดีคุณก็ต้องเพิ่มลาย หรือว่าเพิ่มโซ่ออกมาให้มันได้ นะคะ แต่ของบัวน่าจะได้แล้วแหละ ประมาณนี้ ก็ เวลาวัดก็ พับเข้ามา นี่ โอ้ ได้18 19เชีย ได้19เลย19ก็ได้38ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็น่าจะอันนี้มา หนึ่ง โซ่สี่มาลงตรงนี้ แล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็ลงตรงนี้สามห่วง ลองดูก่อนนะคะ ถ้ามันกว้างไปก็ลดเข้ามาตรงนี้ ลดเข้ามาได้ ของบัวก็จะลองไปสวมก่อนดูก่อน ถ้ามันกว้างไปบัวก็จะลดเข้ามาให้เหลือ3นะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน EP ที่21แล้วกันนะ เราจะมาถักตรงนี้ เราจะมาถักตรงนี้ว่าตรงนี้จะใส่แบบไหนนะคะ มันก็จะใส่ลายแทนตัวนี้ แทนตัวนี้ ใช่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เราจะลงห่วงอยู่ตรงนี้ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ห่วงที่สามแทนตรงนี้ เหมือนกันเลยก็เข้าลายกันพอดี ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ